เฮียมีเยอะเฮียก็แบ่งแบ่งคนอื่นบ้าง
แล้วตอนกูไม่มี
น่ะผมช่วยเฮียได้หลายอย่างเฮียนะให้ผมอยู่เถอะ
ถ้าช่วยได้ ถ้าช่วยได้ป่านนี้มึงต้องมานั่งข้างบนนี้แล้ว
เหมือนกำลังดูฉากละครไทยที่เราคุ้นเคยค่ะเพราะสองนักแสดงต่างตีบทคนรวยและคนจนออกมาอย่างที่เห็น
ทำไม
ผิดกันทั้งท่านั่งและการแสดงออกแบบแบ่งชนชั้น อาจไม่ผิดในแง่การแสดง เพราะทั้งกิติพงษ์ปัญญาทวีทรัพย์ และชนัทพงษ์พาณิชย์ ต่างก็มีประสบการณ์ในแวดวงหนังละครมาก่อน แต่วิธีคิดของนักแสดงที่สื่อสารออกมาต่างหาก ที่ศิลปินศิลปาธรนิมิตพิพิธกุล เป็นกังวลว่าบทบาทตัวละครที่มักมีพฤติกรรมก้าวร้าว รุนแรงและเต็มไปด้วยปมขัดแย้ง จะเป็นภาพจำของคนทั่วไป รวมถึงครูสอนการแสดง ผู้ถ่ายทอดความคิดไปถึงนักเรียนรุ่นใหม่
การที่เขาเองอาจจะเป็นนักละครหรือเป็นคนที่สนใจก็ตามแต่เนี่ยเมื่อเขาไปถ่ายทอดต่อหรือเมื่อเขาไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่ออย่างวันนี้ก็มีครูคนหนึ่งที่เขาสอนเด็กอยู่แล้วเราอยากให้ลองมีมุมอะไรมองใหม่ๆคือคืออย่าไปสอนแต่เพียงว่าเอ่อ acting คืออารมณ์ acting คือการสื่อสารความต้องการของตัวเองโดยที่ต้องเอามาให้ได้เอ่อ acting คือการที่จะต้องเอ่อเข้าใจว่า climax คืออะไรแล้วท้ายสุดคือมันต้องจบลงด้วยการที่จบสิ้น เพราะว่าละครมันจบสิ้นได้แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะสังคมมันจบสิ้นไม่ได้ เออสังคมมันต้องเดินไปต่อ เออมันต้องสามารถที่เราจะรู้ว่าฉันสามารถเข้าใจตัวละครอย่างเธอได้ยังไง แล้วหาวิธีการที่จะอยู่ร่วมกันหรือใช้คุณค่าบางอย่างที่มีเนี่ยในการเดินไปด้วยกันได้อย่างไร
ความเข้าใจในเรื่องของการที่จะแสดงหรือการใช้พื้นที่ หรือว่าเอ่อ power หรือการ control อะไรอย่างเงี้ย แต่สองสามอย่างประมาณสี่ห้าอย่างที่เมื่อกี้นี้ก็ จำได้ว่ามี บางอย่างเท่านั้นเองสองอย่างที่ที่เหมือนเคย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 เวิร์กช็อป แต่ว่าก็จำไม่ค่อยได้ละแต่อะไรใหม่ๆอย่างเช่น control อะไรนี้ก็ไม่เคยก็สนุกดี
แกดึงตัวคุณใหญ่ไว้
จะโทษอะไรใคร ก็หัดใช้สมองที่มีอยู่น้อยนิดคิดซะก่อน
คุณใหญ่ก็เบื่อแกจนแทบจะอ้วกละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
เขามีความ
ความสนุกของตัวละครที่ขัดแย้งกันตั้งแต่ต้นจนจบอาจเรียกผู้ชมได้จริงค่ะ แต่เรตติ้งกลับไม่ได้ช่วยวัดความคิดของผู้ชม ซึ่งนิมิตพิพิธกุลศิลปินที่สะสมประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปีมองว่า หากทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวละคร ก็จะเข้าใจการใช้ชีวิต Workshop Acting for Life ที่เปิดอบรมครั้งนี้ จึงอยากเปลี่ยนแนวคิดเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่มากกว่าแค่ดราม่าในการแสดง
การที่เราสั่งสมการเรียนการสอนหรือกระบวนการละครที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวพระจะเป็นตัวชนะ และก็จะต้องปราบมารให้สิ้นซาก การปราบมารให้สิ้นซากนั้นก็เลยกลายเป็นก็เรียกว่าขนบหรือวิธีความคิดบางอย่างที่ว่าเมื่อเกิดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราพยายามที่จะบิ้วทุกอย่างเนี่ยให้ก้าวไปสู่ไคลแม็กซ์ แล้วก็จะต้องมีฝ่ายที่เชื่อว่าเป็นตัวพระเนี่ยไปขจัดอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้จบสิ้นลง แต่เราไม่มีกระบวนการในการสร้างการละครที่มีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะเข้ามาหากันแล้วเจรจาแล้วอยู่ร่วมกันได้ คือ acting มันไม่ได้มีหน้าที่เพื่อสร้าง วงการบันเทิงหรือวงการการแสดงเท่านั้นแต่มันมันก็สามารถที่จะทำให้มันเกิดการมองต่อสังคมได้เช่นกัน
พอเราเป็นครู ต้องหัดเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในการแบบว่าฝึกฝนบ้าง <laughs> เพราะเราก็เป็นการแสดงก็ต้องเรียนรู้ตัวเองเหมือนเอาตัวเองมาเรียนรู้ตัวเองแล้วก็ ช่วยกันตั้งคำถามว่า รู้รู้รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่แล้ว เรารู้จักตัวเองแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าเท่าที่รู้สึกวันนี้นะครับมันก็ทำให้เราได้หยุดแล้วก็มาสำรวจตัวเองว่าทุกวันที่ทำอยู่เนี่ย เอ่อเราใช้พื้นที่ของเรายังไง เพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่คุณหนุสอนก็ มันก็เหมือนเอามาจากชีวิตคนนะครับละครก็คือชีวิตนะ
กิจกรรมทั้งหมดเป็นเวิร์กช็อปทดลองของนิมิตพิพิธกุลที่ตั้งใจนำหลักสูตรการสอนซึ่งเขียนไว้เมื่อหลายปีก่อนมาถ่ายทอดส่วนใหญ่เป็นครูสอนการแสดงที่ให้ความสนใจมาขอแลกเปลี่ยนแต่ในอนาคตหวังเปิดให้ผู้คนทุกอาชีพได้เรียนรู้ศาสตร์นี้เพื่อนำมุมมองรู้จักคนผ่านบทละครไปปรับใช้ได้ในทุกโอกาส